สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกบไสไม้นะเบอร์ 11 ตัวนี้เป็นงานสั่งทำลูกค้าตัวที่ 2 ของปีนี้นะฮะ <laughs> ตัวนี้เป็นโมเดล 11 นะฮะ โมเดลฝรั่งมีทั้งหมด 3 เบอร์นะฮะ มีเบอร์ 11 เบอร์ 15 แล้วก็เบอร์ 21 นะฮะ เบอร์ 11 ก็คือตัวรางยาว 11 นิ้ว เบอร์ 15 ก็คือตัวรางยาว 15 นิ้ว แล้วก็เบอร์ 21 ก็คือตัวรางยาว 21 นิ้วนะฮะ ใช้ใบขนาดเดียวกันก็คือใบขนาด 1 นิ้ว 6 หุ่นนะฮะ ใบยี่ห้อตากระต่ายนะฮะ แล้วก็ ตัวหนังสือจีนตั้งนะฮะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ตัวหนังสือแบบนี้แล้วก็กระต่ายแบบนี้นะฮะ ก็โดยรวมรูปร่างรูปทรงก็จะอยู่ประมาณนี้ อาจจะเล็กหน่อย เล็กไปบ้างใหญ่ไปบ้างบางทีก็แล้วแต่ลักษณะของไม้นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะฮะ ไม้ประดู่ทั้งตัว โอ้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นไม้พยุงนะฮะ เป็นไม้พยุงดำมีนิดหน่อยก็เลยกลึงไว้ ทำการลับคมแต่งคมให้พร้อมใช้งานนะฮะ ตัวนี้ก็มีการใส่ทดสอบไปแล้วในระดับหนึ่งนะฮะ ลับคมจบที่หินเบอร์ 1000 กริดแล้วก็แต่งคมให้ด้วยนะฮะ แต่งใบให้ด้วย เดี๋ยวมาทดสอบดูว่าไอ้หนูนี่มันจะกินไม้ได้ดีไหมนะฮะ อ๋อ เพื่อนสมาชิกบางท่านอาจจะกังวลว่าทำไม มันชิดไป ใบกับมือจับตรงนี้ไม่มีปัญหานะฮะในการใช้งาน เพราะว่าโดยความระยะที่ว่าเขาสั้นอยู่แล้วนะฮะ มือจับก็ต้องเฉลี่ยกันไปนะฮะ แต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานนะ อันนี้ก็เข้ามือพอดีนะฮะ เข้ามือพอดีก็อยู่ลักษณะแบบนี้จับแบบนี้ก็ได้ หรือว่าแล้วแต่ความถนัดฮะ แล้วก็มือซ้ายก็จับอย่างนี้นะฮะ เป็นกบที่เกิดมาเพื่อไสสองมือโดยเฉพาะนะฮะ ไม่เหมาะสำหรับการไสมือเดียวนะ ผมก็จับประมาณนี้ แล้วก็บางทีก็แล้วแต่อารมณ์นะฮะ อันนี้ก็คือตั้งให้กินบางนะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้บางมากนะฮะ เดี๋ยวมาให้กินหนานิดนึง แล้วก็ใส่เทียนด้วย เพื่อให้เทียน ให้กบกับชิ้นงานดูดกันได้ดีขึ้นนะฮะ เวลาใส่ก็ให้ใส่ไปสุดแล้วก็ดึงนะ แต่ว่าพยายามดูด้วยนะ อย่าให้มันตกลงไป ถ้าตกลงไปมันจะประมาณนี้ แล้วก็ข้อมือเราก็จะไปชนนะฮะ แล้วก็ตรงปลายก็เหมือนกันนะฮะ เวลาดึงมาสุดมันชอบจะล้มหัว ถ้าเรากินไม่ดีนะฮะ มันก็จะเกิดอุบัติเหตุมือเราก็จะชนตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมาสลับด้านให้ดู ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะฮะเป็นไม้ประดู่ ด้านนี้น่าจะย้อนเสี้ยนอยู่ค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยนะฮะ กินหนานะฮะ นี่ไงว่าแล้ว ก็ถ้าย้อนเสี้ยนก็อารมณ์จะประมาณนี้นะฮะ อย่างหนาเลยนะฮะ อย่างหนาเลยนะ อันนี้คือการกินย้อนนะฮะ ข้อดีของการกินย้อนก็คือมันสามารถเปิดหน้าไม้ได้เร็วนะฮะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันจะเป็นหลุมนะฮะ ทั้งนี้และทั้งนั้น เพื่อนสมาชิกอาจจะเห็นว่ากบที่ผมใส่ก็คือมันจะกินไม้ได้ดีอยู่ ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าเพื่อนสมาชิกซื้อไปแล้วทำไมมันกินไม้ไม่เหมือนที่ผมใส่ให้ดูใช่ไหม คือทั้งนี้และทั้งนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกบอย่างเดียวนะฮะมันขึ้นอยู่กับทักษะของผู้ใช้งานด้วยว่า คุณเคยใส่กบมาไหม ถ้าคุณเคยใส่มาเข้าใจการทำงานของกบใส่ไม้เข้าใจวิธีการใส่ เข้าใจวิธีการตั้งใบและหรือว่ารู้และเข้าใจ ในการตั้งใบกบ ก็จะกินได้ดีกว่าผมเยอะก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาใสดีแล้วเราซื้อไปจะใส่ได้เหมือนเขา ก็ทำความเข้าใจใหม่นะฮะเดี๋ยวมันจะทำให้การให้เขาเรียกว่าจะทำให้การผิดหวังซะเปล่าๆนะฮะเพราะฉะนั้น ต้องศึกษาด้วยนะฮะ มีการทดลองซื้อไปทดลองหรือว่าลองใช้กบที่ตัวเองมีก่อนนะฮะ แล้วค่อยขยับไปเอาเบอร์นู้นเบอร์นี้นะฮะ มันก็ไม่ค่อยคมแล้วนะ มันก็ไม่ค่อยคมแล้ว ก็หวังว่าเพื่อนสมาชิกจะได้รับสาระและก็ประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 11 นะฮะ ตัวรางยาว 11 นิ้ว ใช้ใบขนาด 1 นิ้ว 6 หุน ตัวรางทำจากไม้ประดู่นะฮะ ฝาประกับก็มีฝาประกับไม้ ฝาประกับเหล็ก แล้วก็ตัวใบนะฮะ แล้วก็เป็นขื่อทองเหลืองนะ ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะ ทองเหลืองแท้ๆเลยนะ อันนี้เหงื่อผม ก็ใส่น็อตให้ด้วย ถ้ามันหลุดก็ขันเข้าไปใหม่นะ ใช้ดอกอื่นก็ได้ที่มันใหญ่กว่านี้ เพื่อที่การตอกใบขึ้นลงจะได้ตอกง่ายนะฮะ การถ้าเราจะเอาใบขึ้นเราก็หมุนนี่คลายก่อน ให้มันอ่อนแล้วก็ค่อยตอก แต่ตัวนี้จะแน่นนิดนึงนะ ตอกแรงอยู่นะ คือด้วยความเป็นเหล็กกับไม้ ถ้าเกิดว่าเราเอาเหล็กไปตอกไม้มันก็จะยุบ แต่ถ้าเราเอาเหล็กตอกเหล็กตรงนี้มันก็จะไม่ยุบนะฮะ คือชิ้นงานเราก็ไม่ได้เสียหายนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ค่อยสวยนะฮะ มีการซ่อมนิดหน่อย ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะฮะ เบอร์ 11 ตัวนี้มีเจ้าของแล้ว นี่ฮะ ใช้เกลียวนะฮะ ทำการตาบเกลียวลงไปในไม้นะฮะ แต่ไม่ได้ฝังตัวหนอนลงไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาขันก็ให้ระมัดระวังด้วยนะฮะ ทำการแต่งให้เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีแสงลอดผ่านนะ เห็นไหมไม่เห็นแสงนะ แสงที่มันส่องจากหลังตรงนี้เข้าไปข้างในอ่ะ เนี่ยไม่มีนะ ผมส่องก็ไม่มีนะ อันนี้แสงนี่ก็คือมันอยู่ด้านฝั่งตรงข้ามไม่เกี่ยวกัน ก็คือยิ่งมันแนบสนิทก็คือขี้มันจะไม่แทงย้อนเข้ามา ถ้ามันแทงย้อนเข้ามามันจะมีปัญหาเรื่องการใส่ไม้ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นี่ฝาประกับ อันนี้ก็ทำก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม้ประดู่นะฮะ ไม้ประดู่ เกลียวไม่ได้หมุนยากนะ เกลียวค่อนข้างที่จะหมุนง่าย เดี๋ยวมาดูเกลียวใน เห็นไหมฮะ ด้านนี้ดีกว่าชัด สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่สนใจก็ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะ หรือว่ามาสั่งจองไว้ก่อนก็ได้นะฮะ ตัวนี้เป็นเกลียวเมทัลชีตขนาด 5 นิ้วนะฮะ ยาว 5 นิ้วมาถึงนี่เลยนะ เกือบครึ่งไม้เลยนะ ไม่ใช่เกือบครึ่งไม้เกินครึ่งไม้เลย อันนี้เป็นเกลียว 2 นิ้วนะฮะ 2 นิ้วเสียบย้อนมาลักษณะประมาณนี้ ก็น่าจะแน่นอยู่พอสมควรนะฮะ ตัวนี้เป็นเมทัลชีตเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็น 2 นิ้ว หมุนออกได้นะ ตัวนี้หมุนออกได้แต่ผมไม่หมุนให้ดู ก็หวังว่าเพื่อนสมาชิกจะถูกใจคลิปนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะที่ชื่นชอบหรือว่าต้องการก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม